الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีนฮาดิรีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลายังคงรักและเมตตาให้ชีวิตของเรา ดำรงมาจนถึงศักราชใหม่ตามปฏิทิน สุริยคติพี่น้องครับ ชีวิตของเราเดินทาง ตามกาลเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดเอาไว้แล้ว ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล อีกต่อไป ฮุวัลลซีคอลักกุมมินตีน ซุมมะกฎาอะญัละ วะอะญัลุมุซัมมันอินดะฮ์ ซุมมะอันตุมตัมตะรูน อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า พระองค์สร้างเจ้า มาจากดินนั่นก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มนุษย์คนแรกถูกสร้างมาจากดิน ซุมมะกฎาอะญัละ อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดอายุขัยของเราแล้วว่าเราจะเสียชีวิตวันไหนเมื่อไหร่ จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้กี่ปี วะอะญัลุมุซัมมันอินดะฮ์ อายุขัยของเรา ถูกกำหนดเอาไว้แล้วณที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ซุมมะอันตุมตัมตะรูน และพวกเจ้าจะยังสงสัยอะไรอีก มีใครที่จะสงสัยว่า วันหนึ่งเราจะต้องตาย ไม่มี สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ในเมื่อเราจะต้องตาย เราจะเตรียมเอาไว้สำหรับวันนั้น อัลลอฮุลลซีรฟะอัสสมาวาติบิฆอยริอามัดตะราวนะฮา ซุมมัสตวาอะลัลอารช วะซัครอัชชัมสวัลกมร คุลลุนยัจรีลิอัจลิมุซัมมา ยุดับบิรุลอัมร ยุฟัศลิลอายาต ละอัลละกุมบิลิกาอิร็อบบิกุมตูกินูน อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดอายุขัยของเรา อัลเลาะห์ตะอาลาจัดการชีวิตของเรา อัลเลาะห์ตะอาลาแจกแจงองค์การของพระองค์อายะห์ของพระองค์ ให้เรารู้ให้เราเข้าใจ เพื่ออะไร เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปหาพระองค์ พี่น้องครับ ทุกชีวิต มีกำหนดเวลาของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ไม่สำคัญว่าเมื่อไหร่ที่มันจะหมดอายุขัย สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ตอนนี้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ อายุของเรายังไม่หมดเราจะใช้มันอย่างไร ให้ถูกต้อง อัลเลาะห์ตะอาลาพอพระทัย และ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตของเราจะจบอย่างไรอันนี้สำคัญกว่าว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ สำคัญกว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ก็คือเราจะใช้มันตอนนี้อย่างไร และต้องการให้มันจบลง อย่างไร มนุษย์ ในโลกดุนยานี้ ดำรงชีวิตอยู่สองแบบ สองกลุ่มสองพวก พวกที่หนึ่ง ดำรงชีวิตอยู่แบบมีอัลลอฮ์ และมีวันอาคิเราะห์ มีอัลลอฮ์ มีเป้าหมายเป็นอาคิเราะห์นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือมนุษย์ที่ใช้ชีวิตแบบไม่มีอัลลอฮ์ ไม่มีอาคิเราะห์ ไม่มีเป้าหมายเป็นโลกหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาเคยเตือนเอาไว้แล้ว ตั้งแต่วันที่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มนุษย์คนแรกลงมายังโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์ตะอาลาเตือนว่าอย่าใช้ชีวิตแบบไม่มีอัลลอฮ์ กาละฮบิฏามินฮาญะมีอะ บะอดุกุมลิบะอฎินอะดู ฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดา ฟะมันอิตตะบะอะฮุดาย ฟะลายัฎิลวะลายัชกา วะมันอะรฎอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎังกะ วะนะฮชุรุฮูยะมัลกิยามะติอะมา กาลร็อบบิลิมะฮะชัรตะนีอะมา วะกัดกุนตุบะซีรา กาลกะซาลิกะอะตัตกะอายาตุนาฟะนะซีตะฮา วะกะซาลิกัลยะมะตุนซา วันที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้อาดัมลงมากับอิบลีสมายังโลกดุนยาพระองค์บอกว่าอิฮบิตามินฮาญะมีอะ เจ้าทั้งสองคน ลงไปอยู่ในโลกดุนยา บะอดุกุมลิบะอฎินอะดู เป็นศัตรูกันจนถึงวันกิยามะฮ์ระหว่างมนุษย์กับชัยฏอน เป็นศัตรูกันจนถึงวันกิยามะฮ์ ฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดะ เราจะส่งทางนำของเรา คู่มือการดำรงชีวิตของมนุษย์อัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาด้วยผ่านรอซูลของพระองค์ผ่านคัมภีร์ของพระองค์ เวลาที่เรามีคู่มือจากอัลลอฮ์แล้วให้เราตามคู่มือของพระองค์ฟะมันิตตะบะอะฮุดายใครก็ตาม ที่ตามคู่มือของอัลลอฮ์ ฟะลายัฎิลวะลายัชกา เขาจะไม่หลงทาง และเขาจะไม่อับจน ไม่หลงทางในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ ไม่อับจนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ในทางกลับกัน ใครก็ตามที่ปฏิเสธ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ ปฏิเสธบทบัญญัติของอัลลอฮ์ไม่สนใจคำเตือนของอัลลอฮ์ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงว่ามันอะรฎอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎังกะใครก็ตามที่ปฏิเสธ ซิกรีหมายถึงศาสนาของอัลลอฮ์ รอซูลของอัลลอฮ์ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ บทบัญญัติของอัลลอฮ์ ไม่เอาชีวิตของเขาฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎังกะเขาจะมีชีวิตที่คับแคบและตีบตัน พี่น้องครับ มะอีชะตันฎังกะมีการอธิบายความหมายจากนักตัฟซีร หลายความเห็นด้วยกัน บางก็บอกว่ามะอีชะตันฎอยกะตันมุชิกะตัน ชีวิตในโลกดุนยาที่คับแคบ บางคนก็บอกว่าเป็นอาซาบุลกับร มะอีชะตันฎังกะ ในกูโบในหลุมฝังศพเขาจะมีชีวิตที่คับแคบ บางก็บอกว่าหมายถึงอาซาบุญะฮันนัม นรกคือที่สำหรับคนที่ไม่เอาคำสอนและบทบัญญัติของ Allah سبحانه และ تعالى และ ในจำนวนตัฟซีรหรือการให้ความหมายที่น่าสนใจ ก็คือคำพูดของท่านอิบนุอับบาส يقول ابن عباس فإن له معيشة ضنكا أي كل مال أعطيته عبدا من عبادي قل أو كثر لا يتقيني فيه لا خير فيه فهو الضنك في المعيشة. ทรัพย์สินที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับบ่าวของพระองค์ อาจจะน้อย อาจจะเยอะ แต่ถ้าเขาใช้ทรัพย์สินดังกล่าวในหนทางที่ผิด อาจจะรวยล้นฟ้าแต่ทรัพย์สินที่รวยล้นฟ้านี้เอาไปทำมะซียะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แม้เขาจะมีทรัพย์สินมากมายก็ยังถือว่าเป็น ชีวิตที่คับแคบอยู่ดี فإذا كان العبد يكذب بالله ويسيء الظن به اشتد عليه معيشته فذلك الضنك ใครก็ตามที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ชีวิตของเขายังถือว่าเป็นชีวิตคับแคบเพราะในอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้อะไรเลย พี่น้องครับ ชีวิตที่ไม่มีอัลลอฮ์ แม้จะมีดุนยากว้างขวางมากมายแค่ไหนก็ตาม ก็ยังคงเป็นชีวิตที่ตีบตัน ต้องดิ้นรนเพื่อดุนยาอยู่ร่ำไปไม่มีวันสิ้นสุด แม้จะมีอยู่มากมายแล้วก็ตามเพราะฉะนั้น อย่าได้ใช้ชีวิตในสภาพที่ลืมอัลลอฮ์และลืมอาคิเราะห์ เพราะความตายต้องมาหาเราสักวัน เมื่อถึงวันนั้น ไม่ว่าอะไรก็จะไม่มีประโยชน์นอกจากความศรัทธาของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้น จะอยู่ช่วยเราจนกว่าเราจะได้เข้าสวรรค์ วะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮ์ฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุม อย่าเป็นเหมือนกับบรรดาคนที่ลืมอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำให้พวกเขาลืมตัวเองลืมที่จะทำความดีเพื่อวันอาคิเราะห์ยะมะลายันฟะอุมาลุนวะลาบะนูน อิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินซะลีมวันอาคิเราะห์นั้นทรัพย์สินของเราลูกหลานของเราก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากคนที่กลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จากชิริกจากมะซียะห์วะมาอัมวาลุกุมวะลาอูลาดุกุมบิลลตีตุกัรริบุกุมอินดะนาซุลฟาอิลลามันอามันวะอามิลศอลิฮะฟะอูลาอิกะละฮุมญะซาอุดฎิฟบิมาอามิลูวะฮุมฟิลกุรฟาติอามินูนทรัพย์สินของพวกเจ้าลูกหลานของพวกเจ้าไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้พวกเจ้าได้เข้าใกล้อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ยกเว้นผู้ศรัทธาเท่านั้นผู้ศรัทธาที่มีอามัลศอลิห์คนเหล่านั้นแหละคือคนที่จะได้รับสวรรค์จากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. พี่น้องครับ มะอีชะตันฎังกะ ชีวิตที่คับแคบ คือชีวิตของคนที่คลุกเคล้าอยู่กับสิ่งฮาราม อัลมะอีชะตุฟิดดุนยาฮารามัน ริซกันฟีมะซียะติฮ์อัลกัซบุลคบีซอัลอามัลุลคบีซวัรริซกุสซัยนี่คือมะอีชะตันฎังกะ ชีวิตที่ค้นหาแสวงหาทรัพย์สินจากรายได้ที่สกปรก ชีวิตที่มีทรัพย์สินเอาไปใช้ในหนทางของชัยฏอนวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ในโลกดุนยาจนกระทั่ง ยอมที่จะละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มาจะทำให้เราสุขสบายในโลกดุนยานี้ ไม่ใช่เลย ในความเข้าใจของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่คือชีวิตที่ตีบตัน อย่าไปคลุกเคล้ากับสิ่งที่ฮาราม ชีวิตของคนที่ไม่มีอัลลอฮ์คือชีวิตที่ตีบตัน ชีวิตของคนที่มีอัลลอฮ์จะไม่มีทาง ตีบตันในโลกดุนยา และในวันอาคิเราะห์พระองค์ก็จะเตรียมผลตอบแทนเอาไว้ให้เขาแล้ว ไม่ว่าจะเจอบททดสอบมากแค่ไหนหนักหน่วงแค่ไหน ถ้ามีอัลลอฮ์ มีทางออกเสมอ มาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์ ว่ามันยุมินบิลลาห์ยะฮดิกัลบะฮ์วัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีม ไม่ว่าพวกเจ้าจะเจอกับบททดสอบไหนก็ตาม ย่อมเป็นการอนุมัติจากอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น บททดสอบที่เราเจอใครเป็นผู้อนุมัติ อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้อนุมัติอัลลอฮฺตะอาลาอนุญาตให้มันเกิดขึ้น บททดสอบที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราไม่มีทางที่จะ ยิ่งใหญ่ไปกว่าความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าว่ามันยุมินบิลลาห์ใครก็ตามที่ศรัทธายึดโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะฮดิกัลบะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้หัวใจของเขาได้รับทางนำอัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีม พี่น้องครับ ในวันอาคิเราะห์ ผู้ที่จะมีความสุขที่สุด ก็คือผู้ที่มีอัลลอฮ์ และมั่นใจว่าพวกเขาจะต้องกลับไปหาพระองค์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัสอะดุนนาซิบิชะฟาอะตียอมัลกิยามะฮ์ อัสอะดุนนาสบิชะฟาอะตียอมัลกิยามะฮ์ มันกาลลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คาลิศันมินกัลบิฮิเอานัฟซิ คนที่จะมีความสุขที่สุดกับการได้รับชะฟาอะห์ของฉันในวันกิยามะฮ์ คือคนที่กล่าวว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจจากหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นขอให้เราใช้ชีวิตศักราชใหม่ปีนี้ ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป ขอให้ชีวิตของเราในอนาคตที่จะถึงนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีแต่ถ้าสมมุติอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าปีหน้านี้เป็นปีสุดท้ายของเจ้าแล้ว เป็นวันที่พวกเจ้าจะต้องกลับมาหาเราแล้วก็ขอให้การสิ้นอายุขัยของเราเป็นการพักผ่อนจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆในโลกดุนยานี้เหมือนกับดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนประชาชาติของท่านว่าอัลลอฮุมะอัศลิฮลีดีนิลลซีฮุวะอิสมะตุอัมริวะอัศลิฮลีดุนยายอัลลตีฟีฮามะอาชีวะอัศลิฮลีอาคิเราะติอัลลตีฟีฮามะอาดีวัจอะลิลฮายาตะซิยาดะตันลีฟีกุลลิค็อยร วัจอะลิลเมาตะราฮะตันลีมินกุลลิชัรยาอัลลอฮ์ได้โปรดปรับปรุงศาสนาของฉันซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในชีวิตของฉัน ได้โปรดปรับปรุงดุนยาของฉันซึ่งเป็นสถานที่ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้โปรดปรับปรุงอาคิเราะห์ของฉันซึ่งเป็นสถานที่ที่ฉันจะกลับไปหาพระองค์ได้โปรดทำให้การมีชีวิตของฉันเป็นการเพิ่มพูนในสิ่งที่ดีทั้งหลายและขอทำให้การตายของฉันเป็นการพักผ่อนจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعن المسلمين المستضعفين في كل مكان رحمتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.